ครับคลิปนี้เราก็จะมาซ่อมตัววาล์วปิดเปิดน้ำเข้าเครื่องกรองน้ำนะครับ ซึ่งส่วนมากก็จะรั่วออกมาที่ตรงคอตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นประแจเบอร์ 15 นะครับ เหลี่ยมน็อตตรงนี้นะครับ ตรงนี้จริงๆแล้วอาจจะแน่นหน่อยนะครับพอดีผมเปิดออกมาแล้วนะครับ ก็เราใช้แค่ประแจเลื่อนกับประแจเบอร์ 15 เท่านั้นนะครับ ในการถอดหัววาล์วตรงนี้ออกมานะครับ ครับเมื่อเราถอดมาเราก็จะเจอซีลเทฟลอนตรงนี้นะครับเป็นซีลเทฟลอนสำหรับสัมผัสกับตัวบอลวาล์ว ตรงนี้เราก็ไม่ต้องยุ่งนะครับ ถ้าสภาพดีๆนะครับ การถอดเราจะถอดด้านนี้เข้ามาทางด้านในนะครับ เราก็เคาะโอเคอันนี้ลูกบอลหลุดมาแล้วนะครับ ข้างในซีลเทฟลอนก็ยังอยู่ในสภาพดีนะครับ ส่วนที่ ตรงนี้เราก็จะดันออกมานะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับซีลตัวนี้แบนแล้วนะครับซีล O-ring ตรงนี้ก็แบนแล้วนะครับเลยทำให้ตรงนี้เลยทำให้น้ำไหลออกมานะครับ ตรงนี้มันจะหลวมไปเลยนะครับ เนี่ยนะครับ นี่นะครับ ซีลแบนไปหมดแล้ว คราวนี้เราจะเปลี่ยนซีลนะครับ เปลี่ยนแค่ซีลก็หายแล้วนะครับ น้ำก็จะไม่รั่วมาทางด้านหัวแล้วนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนแค่ซีลนะครับ เราก็ไม่ต้องไปซื้อใหม่นะครับ เพราะว่าสภาพอย่างอื่นยังดีอยู่นะครับ คราวนี้วิธีเปลี่ยนนะครับ ถ้าไม่มีเวอร์เนียก็ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ผมจะวัดให้ดูนะครับว่า รูโตนอกเนี่ยอยู่ที่7มิลนะครับเนี่ยนะครับ7มิล โตนอก เมื่อเรารู้ว่ารูนี้โต7มิลนะครับ เราก็จะมาเปลี่ยน ถ้าใครใช้สาย8มิลนะครับ คอตรงนี้เท่ากันหมดนะครับ ระหว่างตัว2หุนกับ3หุนนะครับ คอเท่ากันนะครับ รูในก็เท่ากันนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นสาย8มิล อันนี้จะเป็นสาย6มิล ร่องในที่ใส่โอลิงนี่โต 4.5 มิลนะครับ คราวนี้เราจะรู้ได้ไงว่าโอลิงตัวนี้เป็นเบอร์อะไรนะครับ เมื่อกี้เราวัดโตนอกได้ 7 มิลนะครับ ตรงนี้ นะครับ ในมาตรฐานเบอร์ลิงก็ตรงนี้เบอร์ 007 โตนอก 7.24 รูใน ID 3.68 นะครับ ซึ่งเราจะใช้เบอร์นี้นะครับ ถ้าเราใช้เบอร์ 006 ก็จะเล็กไปนะครับ อันนี้เป็นเบอร์ 007 ขาวๆนี่เป็นแป้งนะครับ พอเบ่งแล้วจะได้ 7.4 มิลนะครับ ก็เบ่งข้างละ 0.2 มิล ก็เป็นเบอร์ 007 นะครับ จากนั้นเราก็ ใส่วัสลีนหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็ไม่ได้รั่วออกจากตรงก้านวาล์วตรงนี้นะครับไม่รั่วแล้วนะครับตอนแรกมันจะรั่วออกมานะครับตรงด้านหัวตรงนี้ นะครับ นี่เปลี่ยนแล้วก็หาย